โอ้ใส่เลยเว้ยโปปะโปปะโปปะ
นี่ไม่อัดคลิปได้ไหนวะ
อัดอยู่เนี่ย <laughs> โปปะโปปะ โปปะเอาฟิลไอ้เหี้ย
ไม่แห
ไอ้เหี้ย เอาฟิลฟิลจัด ไอ้เหี้ยมันตียากโอ้โห
ดี
โอ้โห อะไรวะเนี่ย
ไหน
คือโนโอ้โห
49เว้ย มันก็
แต่
ตัวเดียว
เออ10เออ10มา
กดเองก็ได้นะ ไม่หิว
ไปออฟหาเม็ดฟ้ามาออฟหาเม็ดฟ้ามา
เม็ดฟ้าเม็ดเท่าไหร่อ่ะเอ้ยเรนเจอร์ดึงเลยเรนเจอร์มีตังค์ดึงพี่เรนเจอร์มีตังค์ดึงเลย
มีขายเว้ย
เอามีขายซื้อดิครับ <laughs> เอามาซื้อ
ออฟแรกมา แต่ก็ได้เนาะ ก็
เอาอะไรออฟไหนเอาออฟไหนออฟตีอื่นนะ
ออฟคลี
นี่ถือว่าใช้น้อยมากเลยนะ+10ใช้แค่กี่เม็ดเองเนี่ย
ออฟออฟคลี
8 เม็ดเองอ่ะ
ออฟคลีแล้วก็ออฟ MA ด้วยอ่ะได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้อย่างเดียว
อ๋อเหรอ
จะทำอีกงานก็ได้ทำไม่ทำอีกงานก็ได้นะ
เออทำอีกอันก็ได้เออเอาไว้ทำคีทีหลังเอา MA ก่อน วู้ <laughs> โคตรเทพ <laughs> เอาไว้ออฟเออเอาไว้ตีบวก M A คีเบิ้ลนะโอ้โห โอ้เจ๋วเลย
เจ้ามีตังค์เท่าไหร่รู้มีตังค์เท่าไหร่
ในตัว มีอยู่ประมาณ300กว่า M ในเรนเจอร์นะ เรนเจอร์
แต่มันจะได้คิดได้ไง
ครับ
ไอ้กล่องเด็กซื้อ
200
200 บาท
ใช่
โอ้ยเจ้าดวงดีมากเลยนะตีแค่เนี้ยดวงดีจัดเลยเนี่ย
ไม่ได้
เออเดี๋ยวตี God Shadow ให้เจ้าดีกว่านะ Shadow
เฮ้ย เฮ้ยเอาจริงดิ
มันก็ไม่แหก
ไม่แหกครับไม่แหก
อ่า เดี๋ยวค่อยตีเดี๋ยวค่อยตีได้ป่ะเดี๋ยวตีเอาไว้ตีหมวกแลบอ่ะ
ขอเป็นคน
<laughs> มือ
แล้วอยากให้ตีเวิร์กแคนดี้มากไอ้เหี้ยตีหมวกแบบนี้
<laughs> เออ เกิด
ไม่อยาก
จากนี
เก็บตังค์ที่หลัง้เอาไป300 เมตรก่อน300 M
ครับครับ
รู้เราจะว่าจะออฟไหนนะ
อ่า
เป็นกิจหรือว่าจะ
อ่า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 อันไหนก็เอาอ่ะ
เอ
ถ้าเสร็จพอเอาปุ๊บไปทำอีกใบ <laughs> เออทำอีกใบเว้ย
เงินมัน
อ่า เงินมันร้อน
เออหลอดเป็นสีทองยังไม่ขึ้นเป็น10เลย ไม่ใช้18เมตรใช้มินิเมตรแน่
ดวงดีกันไปแล้วนะ
อืม
ตัว ให้ผมพูดไหมว่ากิโยตัวเนี้ยแม่ง drop การ์ดดีชิบเป่งเลย drop ดีมาก
มีความขิงว่ะ
จริงมันไป map ไหนแม่ง drop ต้อง drop สักใบอ่ะ ตัวอะไรสักอย่างมันต้อง drop แหละ
แม่งตู้มันขิงใส่เว้ย
เออ มัน
ไม่ได้หยาบคายนะกูไอดีพ่อแน่
<laughs>
เป็นชาย แล้วมีความสุขได้
มีใบ AB นะ backslide backslide ก็ได้นะ
ไม่เป็นหรอก
เอาจริงดิ <laughs> ก็มีอันนี้อยู่มีอะไรอีเขานี่อยู่ก็ใช้ไปดิกดใบ A ก็ A ได้นะ
แล้วมันคนมันดวงดีมันเดินช้าเดินเร็วไม่เหมือนกัน
<laughs> เดี๋ยวเรื่องเอาเรื่อง แบบไม่ให้โอกาสผมอัดคลิปเลยปุ๊บเข้ามาก็บวกหนึ่งบวกสองก็ใส่เป้าโป๊กโป๊ก
ไม่รอช้า
<laughs> เอาเรื่องเหรอ เสียตังค์อีก2M อ๋อลงทุกรอบต้องเสียตังค์ใช่ไหม อืม มันเอาตังค์ไปทำอะไรอะ <laughs> มันเอาไว้แบบว่าให้เรา อ๋อมาออฟที่นี่เหรอ
8 เม็ดใช้8 เม็ด60
รีล็อกได้ไหมขอ relock ก่อนได้ป่ะ ก่อนออฟ <laughs> ไม่ได้อีก
เป็น JC แน่ นะเฮ้ยไอ้แตะหน้านะ
อ่าเอาสุดได้ป่ะ
ซื้อเลย
อยากเอาสุดอ่ะ
ถ้ากูว่าเรา
JCC
เออ
<laughs>
ไอ้อิง
ดีกว่าอีเนอร์
อิงแล้ว เอออิง
เด็กเตอร์รี ก็เป็นออฟพิเศษไง
อืม
ที่สอง
ครั้งแรกกดผิดครั้งที่สองกดถูก Let's do this MA มา
ไม่ได้สัมผัสนี่แล้ว
MA แบบไลดอส
SC เสร็จ
อ่าฮะ ก็ reset ก็ ใส่หมวกใส่หมวกใส่หมวก เอาใส่แทนดอกเหลืองแจ๋ว เอ็มเอมา ไม่ใช่ <laughs> เขาเรียกว่าอะไรนะ
เออ
เฮ้ยเด็ก
เน่าแล้ว
เด็กมาทำไม เอาอะไรนะไอ APD ดิ APD S
55นะเปลี่ยนเลยเด็ก55เลย
SPD SPD มา
เด็ก5ก็มาเว้ยแต่คนละช่องกัน
แต่คนละช่อง
ซ่อนน้ำตาไว้ใต้รอยยิ้ม ที่ให้ ไป
มันใช้เม็ดม่วงใช่ไหมครับออฟเนี่ย
ฟ้า
เหรอ อ๋อ อ๋อ มันใช้ทีกี่เม็ดอะออฟทีหนึ่ง10เหรอ แต่ก็ยังว่าอ๋อก็ยังว่ามันออฟยาก วิท <laughs> เฮีย รีเลยมั้ง
อยากจะ
รี
ใจได้ออฟ3
อ๋อ ออฟเต็มหมดถึงจะรีได้หรือยังไง
ดีออฟเต็มก็ได้
แบบว่าออฟแค่สองแล้วก็รีได้ไหม
นะ
เพราะว่ายังไม่
ก็ไม่เหมือนกันไง
มันตามดู
อ๋อโอเคอันสุดท้ายที่อันนี้ใช่ไหมที่มันเป็นการ์ดเนี่ยรูปการ์ดเนี่ย
หนึ่ง
อืม
อย่าลืมเก็บพิเศษ
เม็ดเป็นผนึก พอ
เองเว้ยที่บอกว่าซื้อหมดแล้วอ่ะ
เอ้ย
รู้ว่ามันเยอะ
ไม่หมดหรอก
เออ
<laughs> แม่ย้อย
โอ้ยเป็น2,000 เมตร
แล้วแต่
มันแล้วแต่ดวง โป๊กปาก <sighs> เด็กสาม <laughs> เอามาทำไม
ได้
สองสอง
สเต็ง3 <laughs> โอ้น้ำปาดน้ำตาเลย อ๋อพิเศษมา ให้พลังไง
ใช่ผม
ปุ้งปัง มาสีฟ้าฟ้ามา เด็ก เด็ก
เอ้ยเอาเนี่ยเข้าเนี่ย
เร็ว
ออกเข้ามาที
เออออกเข้าใหม่ทีดิ <laughs> ลองแบบรีล็อก reset ดวงไง
หลุดฝั่งนู้นนะ
ไม่หลุดหรอก แล้วมันจะหลุดออกจากอันนี้ป่ะล่ะเออ ไม่น่านะไม่น่ามั้ง อ่ะไม่น่าเห็นไหมโอเค ไม่ได้ใส่หมวก หมุนตัวสองรอบอย่างเงี้ย <laughs> ปุ๊บปั๊บอะไรมา อ่ะ เอ้ยวิทย์ <laughs> มาทำไมวะ
โอเค
อะไรมา <laughs> อินสี่
เอาไม่ใช่เหี้ย ไม่ใช่
อันสุดท้ายอาจจะดีก็ได้ โป๊ะบะ เอาหายเอาเดี๋ยว
บวกหนึ่งสองบวก อะไร
เด็ก
ไม่ได้ดีวะ
อะไร บวกหนึ่งสองหมวกลงน้ำหนึ่งอาทิตย์หนึ่ง บวกเปิด
เออ
เออ
เต็งบวก2วิทย์บวก4สีฟ้านึกสีฟ้าจงมา ข้าจะพาเจ้าไปตีกะลี เอาคิดยากจังเลย เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยมาว่ะเฮ้ยอะ
อืม
มาว่ะ
อะไรผมไม่เห็นนะ
เหลือง
แล้วอะไร
ไม่เห็น
เนี่ยไรหลอดแล้วเดี๋ยวต้องเดี๋ยวเลเวล 3
อ๋อ เรื่อง เบอร์สอง
อ้าว
เบอร์สองไม่ตาย
เนี่ย
อ๋อเพิ่มอย่างนี้เหรอ
ใช่
ไม่มันต้อง reset ไปเรื่อยๆไม่ใช่เหรอ ที่สามเนี่ยมันจะทำให้
ต้องเลเวล3มันถึงจะไร้หลอดนะ3
ครับ
ไอ้
เฮ้ยเวล2เว้ย
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ย
เฮ้ย
ต้องสองแล้วเหรอ
2แล้วเว้ย
หลอดไหม
อ้าวแตก
ชื่อ
หลอดไหม อ๋อมันเหลือ0.5เนาะ
เฉยแตกกิดแหม มา เอา
ไม่แตกแล้ว
เชี่ยแม่งเชี่ยวะรีไหม <laughs> รีแม่งเลย
ไม่ใช่รีมันต้องออฟต่อ
ไม่รีล็อกรีล็อกรีล็อก <laughs> เออรีล็อกเออมันไม่ได้รีล็อกแม่งเลยอ่ะ reset ดวงไง
ต้องใช้10 อันนะ
ลงก็คือรัง
ไป20 อันนะเนี่ย
จะเข้าบ่าวว้าว
เฮ้ย ไปต่อเปล่า20 อันนะ
ไปดิ ไม่พอก็ซื้ออีกอ่ะ
ได้
ผม
ก็ งบอยู่ที่9,000 บาท
นี่ผมตั้งแต่กี่เดือนที่แล้ว
ไม่ทุกสิ้นเดือนครับ อันนี้เป็นเงินเฉพาะกิจเฉยๆที่ได้มา
อ๋อควบคุม
ใช่
เหี้ย
กินน้ำตา พิมพ์ข้อความไปสิครับพิมพ์ข้อความสิเออ ลงก็คือลง แต่จำนวนเงิน เอ้าทำไมไม่ได้ ก็เช็คแล้วเนี่ยใช่ไหมกดเช็คแล้วมันก็น่าจะได้เนี่ย กินน้ำตา ชื่ออะไรยากเออทำยังไงก็ได้แล้วเนี่ย
เมื่อกี้มันเวล2แล้ว
อีกนิดนึงอ่ะอีเหี้ยอีกนิดนึงมันจะขึ้นแล้วไงเฮ้ยสัตว์ผมตายปะน่ะ
ไม่
สัตว์ผมตายปะ
ตาย
ทั้งหมดนี่500 537 เมตรนะมึง
เอาไปเก็บก่อนนะ
537 เมตรนะ
ครับ เน็ต 2M นะเน็ตสองสอง
ไม่เป็นละ1M
อ๋อ
กินได้เลย
ทั้งหมด500เม็ดเนาะ แตกใช่ไหม
ไหน
ไอ้เหี้ยแหม โอ้เอ้ยสองว่ะ
เหี้ย
เฮ้ย
ตัว
มา AB ให้ตัวเองหนึ่งรอบ <laughs> Perfect
ติดครับ
เรียบร้อย
ติด
ติด อ้ายวู้เก็บไว้ เก็บเม็ดไว้ เอาไว้ตีบวก หรือทำต่อเลย
เฮ้ยได้หลอดได้หลอดเลย
<laughs> ได้หลอดแล้วเว้ยแจ๋ว
โอ้เนี่ยใช้บริการของกูด้วยนะเนี่ยซื้อของแล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
ผม
<laughs> ขี้ล่ะขี้ล่ะพี่ขี้ล่ะ
ต้องลงใหม่พี่
<laughs> เออ
ไม่สร้างตัวใหม่
ก็จะสร้างอยู่ตัวใหม่จะสร้างอยู่
ทั้งหมด537M
เฮ้ย
เงินนอกดิเงินนอกดิ <laughs>
เอาอีกแล้ว
ก็มันไม่มีตังค์ในอะกราฟ
ไม่มี หนึ่งไม่มี
ดีขนาดไหนเนี่ยเฮ้ยซื้อของแล้วขออีกรอบดิ
อ่า